ความรู้และคุณธรรม เป็นรากฐานสำคัญของความดีความเจริญทุกอย่าง เด็กทุกคนจึงต้องหมั่นศึกษาอบรมให้ถึงพร้อมด้วยความรู้และคุณธรรม เพื่อจะได้เติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ ผู้สามารถสร้างสรรค์ความดี ความเจริญให้แก่ตนและสังคมส่วนรวม พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในหนังสือวันเด็กแห่งชาติ ปีพุทธศักราช 2563 สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง รายการสยามานุสติวันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ 16 มกราคม พุทธศักราช 2564 ตรงกับวันขึ้น 3 ค่ำเดือน 3 ปีชวด ผลิตรายการโดยส่วนสารนิเทศ สำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร อาคารที่ตั้งณสวนรื่นฤดีกรุงเทพมหานคร และดิฉัน อิสราวรรณ หาวารี ทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะสำหรับวันนี้นำเสนอเรื่อง 16 มกราคม วันครู ท่านผู้ฟังคะ ครูเป็นวิชาชีพที่ได้รับการยอมรับในสังคมไทยมายาวนาน ถึงแม้ว่าการเวลาจะเปลี่ยนผ่านไปอย่างไรก็ตาม ครูยังเป็นปูชนียบุคคลที่สำคัญ เป็นเรือทองประคองสังคม และเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงทางการศึกษาของสังคมไทยตลอดไป ครูหมายถึงผู้สั่งสอนศิษย์หรือผู้ถ่ายทอดความรู้ให้แก่ศิษย์ ซึ่งมีผู้กล่าวว่ามาจากคำว่าคารุ ที่แปลว่า หนัก อันหมายถึงความรับผิดชอบในการอบรมสั่งสอนของครูนั้น นับเป็นภาระหน้าที่ที่หนักหนาสาหัสไม่น้อย กว่าคนคนหนึ่งจะเติบโตเป็นผู้มีวิชาความรู้ และเป็นคนดีของสังคม ผู้เป็นครูจะต้องทุ่มเทแรงกายและแรงใจไม่น้อยไปกว่าพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดเลย ซึ่งในชีวิตของคนคนหนึ่ง นอกเหนือไปจากพ่อแม่ ซึ่งเปรียบเสมือนครูคนแรกของเราแล้ว การที่เด็กๆจะดำรงชีพต่อไปได้ในสังคม จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีครูที่จะประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ เพื่อปูพื้นฐานไปสู่หนทางทำมาหากินในภายภาคหน้าด้วย ดังนั้นครูจึงเป็นบุคคลสำคัญที่เราทุกคนควรจะได้แสดงความกตัญญูกตเวทิตาต่อท่าน เมื่อปีพุทธศักราช 2488 ระบุให้มีสภาในกระทรวงศึกษาธิการเรียกว่าคุรุสภา เป็นนิติบุคคล ให้ครูทุกคนเป็นสมาชิกคุรุสภา โดยมีหน้าที่ในเรื่องของสถาบันวิชาชีพครู ในขณะเดียวกันก็ทำหน้าที่ให้ความเห็น เรื่องนโยบายการศึกษาและวิชาการศึกษาทั่วไปแก่กระทรวงศึกษาธิการ ควบคุมจรรยาและวินัยของครู รักษาผลประโยชน์ ส่งเสริมฐานะของครู จัดสวัสดิการให้ครูและครอบครัว ให้ได้รับความช่วยเหลือตามสมควร ส่งเสริมความรู้และความสามัคคีของครู ทำให้ในทุกๆปี คุรุสภาจะจัดให้มีการประชุมสามัญคุรุสภาประจำปี เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้แทนครูจากทั่วประเทศ แถลงผลงานในรอบปีที่ผ่านมา และซักถามปัญหาข้อข้องใจต่างๆ เกี่ยวกับการดำเนินงาน โดยมีคณะกรรมการอำนวยการคุรุสภาเป็นผู้ตอบข้อสงสัย ปัจจุบันการจัดงานวันครูได้มีการกำหนดให้จัดพร้อมกันทั่วประเทศ สำหรับส่วนกลางจัดที่หอประชุมคุรุสภา โดยมีคณะกรรมการจัดงานวันครู ซึ่งมีปลัดกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธาน ประกอบด้วยบุคคลหลายอาชีพร่วมกันเป็นผู้จัด สำหรับส่วนภูมิภาคมอบให้จังหวัดเป็นผู้ดำเนินการ โดยตั้งคณะกรรมการจัดงานวันครู ขึ้น เช่นเดียวกับส่วนกลางจะจัดรวมกันที่จังหวัดหรือแต่ละอำเภอ คราวนี้มาฟังความหมายของดอกไม้ต่างๆ ที่นิยมใช้ในการไหว้ครูกันค่ะ ดอกมะเขือเป็นดอกไม้ที่โน้มต่ำลงมาเสมอ คนโบราณจึงใช้ดอกมะเขือนี้เพื่อศิษย์จะได้อ่อนน้อมถ่อมตน พร้อมที่จะเรียนวิชาความรู้ต่างๆ นอกจากนี้มะเขือยังมีเมล็ดมาก งอกงามได้ง่ายในทุกที่ เช่นเดียวกับหญ้าแพรก หญ้าแพรกเป็นหญ้าที่เจริญงอกงาม แพร่กระจายพันธุ์ไปได้อย่างรวดเร็วมาก คนโบราณจึงถือเอาเป็นเคล็ดว่า ถ้าใช้หญ้าแพรกและดอกมะเขือไหว้ครูแล้ว สติปัญญาของเด็กจะเจริญงอกงามเหมือนหญ้าแพรก และดอกมะเขือนั่นเอง ข้าวตอก เนื่องจากข้าวตอกเกิดจากข้าวเปลือกที่คั่วด้วยไฟอ่อนๆ ให้ร้อนเสมอกันจนถึงจุดหนึ่งที่เนื้อข้างในขยายออกจนดันเปลือกให้แยกออกจากกัน ได้ข้าวสีขาวที่ขยายเม็ดออกบาน ซึ่งสามารถนำไปประกอบพิธีกรรมหรือทำขนมต่างๆได้ ดังนั้นข้าวตอกจึงเป็นสัญลักษณ์ของความมีระเบียบวินัย หากใครสามารถทำตามกฎระเบียบ เอาชนะความซุกซนและความเกียจคร้านของตัวเองได้ ก็จะเหมือนข้าวตอกสีขาวที่ถูกคั่วออกจากข้าวเปลือก ดอกเข็ม เพราะดอกเข็มนั้นมีปลายแหลม การใช้ดอกเข็มไหว้ครู สติปัญญาจะได้แหลมคมเหมือนดอกเข็ม และก็อาจเป็นได้ว่าเกสรดอกเข็มมีรสหวาน วิชาความรู้จะให้ประโยชน์กับชีวิต ทำให้ชีวิตมีความสดชื่น เหมือนรสหวานของดอกเข็ม รายการสยามานุสติขอยกตัวอย่างคำขวัญของวิทยาลัยครูแห่งหนึ่งคือวิทยาลัยครูสวนสุนันทาที่ได้ชื่อว่ามีความเป็นเลิศในการผลิตครูเมื่อในอดีตที่ผ่านมามีความว่าชาติคงอยู่เพราะครูดี ด้วยข้อความที่สั้นแต่กระชับไปด้วยสาระที่ครูของทุกสถาบันการศึกษาควรที่จะนำไปสู่การปฏิบัติสำหรับการประกอบวิชาชีพเพราะวันนี้ประเทศชาติหรือสังคมจะคงอยู่ก็เพราะครูดีครูที่มีคุณภาพครูที่เป็นครูมืออาชีพอย่างแท้จริง วันนี้โลกเข้าสู่ศตวรรษที่ 21 สังคมโลกจึงเป็นสังคมแห่งการแข่งขันประกอบกับรัฐบาลได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาคนตลอดจนการขับเคลื่อนเศรษฐกิจตามยุทธศาสตร์ไทยแลนด์ 4.0 จึงมีคำถามมาสู่สังคมการศึกษาว่า ถ้าจะปั้นเด็กไทยให้ก้าวไกลถึง 4.0 ใครคือผู้นำ แน่นอนหนึ่งในปัจจัยและตัวเลือกของคำตอบคงหนีไม่พ้นครูที่จะเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงการศึกษาของชาติอย่างแท้จริงครูจึงจำเป็นต้องปรับตนเองให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงนวัตกรรมและเทคนิคการสอนตลอดจนเทคโนโลยีสารสนเทศ จึงเป็นหัวใจสำคัญที่ครูจะต้องแสวงหาหรือการถ่ายทอด ให้ลูกศิษย์ได้รับการพัฒนาที่ดีที่สุด ท่านผู้ฟังสามารถแนะนำหรือติชมรายการและติดตามฟังรายการย้อนหลังได้ที่ www.isoc.go.th เลือกเมนูสำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศทิ้งท้ายรายการวันนี้ด้วยสารคดีพิเศษวันนี้ที่จดจำ วันนี้ที่จดจำ วันที่ 16 มกราคมเป็นวันที่ 16 ของปีหรือวันที่ 17 ในปีอธิกสุรทินตามปฏิทินสุริยคติแบบเกรกอเรียนเมื่อถึงวันนี้จะยังเหลือวันอีก 349 วันในปีนั้น วันที่ 16 มกราคม พุทธศักราช 2336 ไทยเสียเมืองมะริด ทวาย และตะนาวศรีให้แก่เมียนมาหลังจากที่รัฐบาลอังกฤษและรัฐบาลไทยได้ทำสนธิสัญญากำหนดเส้นเขตแดนระหว่างประเทศไทยกับประเทศเมียนมา วันที่ 16 มกราคม พุทธศักราช 2447 โรงเรียนช่างไหม สถาบันการศึกษาของกระทรวงเกษตราธิการได้ถือกำเนิดขึ้นณ ตำบลทุ่งศาลาแดง กรุงเทพมหานคร และพัฒนาขึ้นเป็นมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในปัจจุบัน พบกับรายการสยามานุสติได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
หากสยามยังอยู่ ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คง ชีพด้วย หากสยามพินาศลง ไทยอยู่ ได้หรือ เราก็เหมือน มอดมวยหมด สิ้นสกุลไทย